อันยองวันนี้จะมาสุ่มอีกหนึ่งกล่องของลาบูบูนะคะ หลังจากที่แกะมาทองไปจะครบทุกสีแล้ว วันนี้จะมาสุ่ม Naughty Plant นะคะ คือในคอนี้มันก็ออกมาสักพักหนึ่งแล้วแหละน้องจะมีเป็นเจ็ดแบบก็คือมี Elephant Foot Cactus Alocasia Poly Bellflower Sweetheart Plant Bear's Paw แล้วก็ Scratch ก็เรารู้เลยว่า จะได้น้องตัวอะไรโอเคเริ่มตื่นเต้นว่ะคือที่จริงอ่ะอันนี้คือหนึ่งจุ่มคืององแงกับเพื่อนแล้ววันนั้นตั้งแต่จุ่มลาบูบูแบบเฮ้ยมันมีเป็น Naughty Plant นะคือน้องก็น่ารักน่าเอ็นดูเว้ยฟิลเตอร์ออกเลยโอ้เอ้าแล้วปกติเขามายังไงกันก็พวกเธอน้องมาเป็น แล้วก็กระถางต้นไม้ซึ่งงงมากมาเป็นกระถางต้นไม้ก็คือห้อยเป็นกระถางต้นไม้อย่างนี้เหรอเฮ้ยน้องตัวนี้น่ารักเฮ้ยฉันได้ตัวหน้ากล่องเธอเฮ้ยน่ารักเว้ยเออเออตัวนี้ให้อภัยมันก็น่ารักกว่าทุกแบบว่ะเย้โอเคหลังจากที่เราแล้วว่าเราจะได้เป็นน้อง Elephant Foot นะคะก็คือกระถางต้นไม้ตัวนี้ก็คือไม่ขายนะคะเราจะมาเก็บแล้วโอเคเฮ้ยอันจริงน้องน่ารักมากเธอเธอดูหน้าน้องสิน่ารักจริงๆนะมันดูยังไงอ๋ออันนี้ก็น่าจะดูเหมือนกันปะที่มีจุดเหมือนกันคล้ายๆกับมาการองนะคะนี่น้องจะมีหูอย่างนี้หูอย่างนี้หูต้นไม้เธอแล้วเราจะลองมาแกะกระถางต้นไม้ดูโอ้ยไม่ต้องสนจริงๆอะคือเธอเธอยังไงอะอย่างนี้หรออุ้ยเธอน้องโคตรแบบอ๋อแล้วก็มีอันนี้อันนี้คือจะมีที่ห้อยตรงนี้เนี่ยเป็นพวงกุญแจลองดูดิมันเป็นยังไงอ๋ออ๋ออ้าวแล้วมีแล้วน้องมันจะติดยังไงวะมันก็ไม่ได้ติดกระถางต้นไม้นี่คือเอาวางไว้เฉยๆหรอหลังจากที่ประกอบร่างน้องคือน้องจะห้อยเป็นอย่างนี้นะคะน่ารักดีว่ะแล้วกระถางต้นไม้ทำไมต้องมีรูสองรูก็ไม่รู้อะก็อ๋อมันเขียน The Monster เอาแล้วเวลายัดเนี่ยแล้วมันห้อยอ๋อมันติดข้างหน้ามันก็ยัดไปเต็มลูกใช่เหรอวะใช่เหรอวะนี่น้องเฮ้ยมันแบ๊วว่ะเออเออคอนี้น่ารักจริงทุกคนแต่ว่าถ้าเป็น secret เหมือนจะเป็นสีขาวสีขาวกับสีเขียวน้องก็น่ารักวันนั้นเห็นเพื่อนแกะเพื่อนได้สีชมพูมากับฟ้าเออชอบสีนี้สีนี้น่ารักดีว่ะเป็นหน้ากล่องนะคะน้องเป็นหน้ากล่องเย้